ฮัลโหลทุกคนวันนี้มาแบบชิลๆกันบ้างนะคะ วันนี้นะคะพักจะมาทำ mid year reset นะคะ หรือว่าเอาเป้าหมายที่เราได้ตั้งไว้เมื่อต้นปีเนี่ย มารีวิวดูว่าเราทำอะไรไปแล้วบ้าง ซึ่ง mid year reset เนี่ยก็เป็นอะไรที่ยูทูบเบอร์ต่างประเทศเนี่ยหลายคนเขาก็ทำกันนะ ก็จะใช้เวลาแบบวันเดียวใช่ไหม แต่ว่าส่วนตัวพักเองเนี่ยชีวิตก็ค่อนข้างจะมีกิจกรรมต้องทำเยอะนะ เพราะฉะนั้นของพักก็จะใช้เวลาประมาณ1 week ค่ะในการที่เราจะ reset ชีวิตตัวเองกลับมาโฟกัสที่เป้าหมาย นั่งดูจริงจังว่าชีวิตเรากำลังมุ่งหน้าไปทางไหนค่ะ โอเคทุกคนวันนี้เป็นวันแรกที่เราจะเริ่ม reset ชีวิตครึ่งปีกันนะ วันนี้เป็นเวลา4โมงเย็นกลับถึงบ้านแล้วนะ ก็อย่างแรกจะมาเริ่มออกกำลังกายก่อน ปกติพักก็จะออกเป็น HIIT แบบนี้นะ แค่ 10 ถึง 15 นาทีแค่นั้นเอง เหนื่อยมากหน้าแดงหมดแล้วเนี่ย ตอนนี้ประมาณ5โมงเย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวพักจะลงไปจัดบ้านข้างล่างนิดนึง อยากจัดบ้านมานานละ แต่ว่าไม่ได้จัดสักทีปะ โอเคทุกคนเมื่อกี้พักก็ไปกินข้าวแล้วก็ไปกล่อมทะเลนอนมาเรียบร้อยแล้วนะคะ พอลูกนอนก็เป็นเวลาของเราแล้ว เดี๋ยววันนี้พักจะมารีวิวตัว vision board ที่พักเคยทำเอาไว้เมื่อตอนต้นปีนะคะ ว่าเราอะได้ทำอะไรตามที่ตั้งใจไว้หรือเปล่านะ จริงๆต้องบอกก่อนเลยว่าพักไม่เคยทำแบบ vision board หรือว่าวางแผนต้นปีอะไรแบบนี้มาก่อนเลยนะ ปีเนี้ย 2023 เป็นปีแรกที่พักเริ่มแบบตั้งเป้าหมายเริ่มจริงจังกับการสร้างชีวิตมากขึ้น อาจจะเป็นเพราะว่าเราแบบเพิ่งมีลูกด้วย มันทำให้เราแบบย้อนกลับมาคิดถึงชีวิตตัวเองเยอะ คิดถึงชีวิตครอบครัวเยอะ คิดถึงอนาคตเยอะ คิดไปถึงตอนเกษียณอะไรเงี้ยว่ารูปร่างชีวิตเราอีกแบบ 5 ปี 10 ปี 20 ปีมันจะเป็นยังไง ปีนี้รู้สึกว่าอยากจะจริงจังกับการใช้ชีวิตมากๆเลยแบบอยากจะใช้เวลาให้มันคุ้ม อยากจะใช้เวลากับลูกให้คุ้มด้วย อยากจะมี moment ดีๆเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย ก็มาเริ่มกันทางซ้ายเลยเนาะ อันแรกเป็น multiple income stream นะคะ ก็คืออยากจะเริ่มสร้าง passive income อยากจะเริ่มมีรายได้จากช่องทางอื่นบ้าง ที่ไม่ใช่เงินเดือนจากงานประจำ ผ่านจากตอนต้นปีที่ตั้งเป้าหมายนี้ไว้นะคะ พักก็ได้ income stream อื่นแล้วเนาะ ก็คือจาก YouTube นั่นเอง เพราะว่าตอนนี้ได้ผ่าน criteria แล้วก็เริ่มสร้างรายได้จาก AdSense แล้วนั่นเองนะคะแล้วก็จะติ๊กถูกให้ตัวเองนิดนึงเนาะว่าโอเคเราสามารถทำได้แล้วนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่ อันต่อไปหลายคนอาจจะสะดุดตากับอันนี้เนาะ 10,000 subscriber อันนี้พักก็แบบอารมณ์แบบตั้งไปก่อนไม่ถึงก็ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าถึงก็ดีอะไรอย่างงี้นะคะ อันที่3จะเป็นแบบหุ่นสวยแบบนี้เลย อันนี้บอกเลยว่าห่างไกลมาก ตอนพักท้องอ่ะพักขึ้นไปประมาณ 15 พอคลอดออกไปปุ๊บอาทิตย์แรกอะน้ำหนักมันจะลงเร็วมากใช่ปะของพักอะลงไปทั้งหมด 8 โล เสร็จแล้วมันเหลือค้างอยู่ประมาณแบบ 7 โล 6 โล 7 โลแบบเนี้ยมันแล้วมันก็อยู่อย่างนั้นอะพักให้นมแม่ใช่ไหม คือเราก็เลยไม่ได้โฟกัสกับการลดน้ำหนักของเราเลย เราก็โฟกัสแค่ว่าอยากมีนมให้ลูกกินเยอะๆแค่นั้นเลย แต่จนตอนนี้มันผ่านมา 1 ปีแล้วพักก็เริ่มกลับมาโฟกัสกับตัวเองมากขึ้นนะคะ ก็เริ่มแบบต้องคุมอาหารมากขึ้น อยากจะออกกำลังกายมากขึ้น อยากจะแบบกลับไปใส่ชุดเก่าๆได้ เราทำได้แล้วประมาณ 20% ละกัน เหลืออีก 80% ที่จะต้องทำในครึ่งปีหลังนะคะ ตอนที่พักใส่รูปนี้ไว้อะน่าจะเป็นตอนเพิ่งคลอดเสร็จใหม่ๆ มันจะมีอารมณ์แบบเศร้าๆ เราอยากจะออกไปมีอิสระ เราอยากจะออกไปท่องโลกกว้าง ไม่ใช่แค่แบบหมกอยู่กับบ้าน อยากจะได้ออกไปใช้ชีวิตอะไรแบบนี้เนาะ ซึ่งอันนี้พักก็รู้สึกว่าพอผ่านไปสักพักอะความฮอร์โมนความอะไรต่างๆ มันก็ลดลงตามเวลานะ เราได้ไปทะเล เราได้ไปเที่ยว เราก็ได้ไปเจอเพื่อนๆบ้างนี่รู้สึกว่า fulfill แล้ว แล้วก็อันนี้ตลกมากเป็นรูปแบบของกินน้ำตาลอะไรอย่างงี้ใช่ตอนท้องช่วงท้ายๆอ่ะมันจะต้องงดน้ำตาล อันนี้ก็เลยแบบใส่ไว้ว่าเออคลอดออกไปสักทีขอกินหน่อยอะไร <laughs> ซึ่งได้กินแล้วอันนี้พอแล้วนะคะพักก็เดี๋ยวพักจะเอารูปนี้ออก ต่อมาเป็นอาหารเช้าว่าเออเราอยากจะมีไลฟ์สไตล์การกินที่ healthy มากขึ้น ช่วงหลังๆเนี่ยก็จะพยายามลดพวก processed food ให้ตัวเองไป 50% แล้วกัน ต่อมาเป็นการจัดห้องของเล่นของลูกนะคะ ไอตัวของเล่นอะไรต่างๆ ที่รู้สึกว่าเอออยากจะซื้ออยากจะมีอะไรเงี้ยพักก็ซื้อมาค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็ตอนเนี้ยห้องก็พยายามจัดให้ได้สไตล์แบบนี้เนาะ ต่อไปเป็นร้านไอติมที่ตอนต้นปีตั้งใจว่าอยากจะขายนะคะทุกคน แต่ว่าโปรเจกต์เนี้ยไม่ได้เดินเลย พักหันมาโฟกัสกับ YouTube มากกว่า มันทำเยอะกว่านี้ไม่ไหวแล้ว เรื่องไอติมก็เลยเบรกไว้ก่อนนะคะ แต่ว่ายังไงก็ยังเป็นเป้าหมายในอนาคตที่ยังอยากจะทำอยู่เนาะ ต่อไปเป็นเรื่องการนอน เพราะว่าตอนช่วงแรกๆตอนคลอดเสร็จใหม่ๆ มันไม่ได้นอนเลยทุกคน เป็นสิ่งที่ทรมานมาก แต่พอเวลาผ่านไปมันก็เริ่มโอเคขึ้นนะคะ ซึ่งตอนนี้พอรู้สึกว่าเราโอเคกับการนอนแล้ว ต่อไปก็จะเป็นรูปนี้นะคะ พักชอบมากเลย คือตอนโควิดอ่ะพักมีความสุขมากเลยทุกคนที่เราสามารถอยู่บ้านแล้วก็เลิกงานปุ๊บก็มานั่งดูทีวีกับสามี ได้ทำกับข้าวเอง ได้ทำน้ำอร่อยๆเอง แล้วก็เอาขึ้นมากินกัน2คนดูซีรีส์ Netflix อะไรเงี้ย คือมันมีความสุขมากเลยแล้วพักรู้สึกว่าอยากจะมีไว้แบบนั้นอะในชีวิตตลอดตลอดอะถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะต้องไปออฟฟิศแล้วใช่ป่ะ มันไม่มีโควิดแล้ว ทุกเย็นวันศุกร์อะจะต้องเป็นวันที่เรานัดกัน เพื่อที่เราจะดูซีรีส์เพื่อที่เราจะนั่งชิลด้วยกันแบบเนี้ยก็อยากจะได้บรรยากาศแบบนี้ให้คะแนนไป 30% แล้วกัน อันต่อมาเป็นรูปที่ไปเที่ยวนะคะ ก็มีได้ไปเที่ยวกับทะเลบ้าง แต่ว่ายังไม่ค่อยได้ไปค้างคืนเท่าไหร่เนาะเพราะว่าตอนลูกเล็กมันแบบของเยอะมันลำบากอะเดี๋ยวพักก็มีแผนจะไปสิงคโปร์ตอนเดือนหน้าด้วยนะคะ อันต่อมาเป็นเรื่องการแต่งตัวนะคะ คือพักอะจะชอบเป็นแบบช่วงไหนที่เราน้ำหนักขึ้นอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกว่าเออไม่เอาไม่อยากแต่งตัวอยากจะแบบก็คือปล่อยไปเลย แล้วก็แบบรอให้มันน้ำหนักลงก่อนแล้วเราแบบค่อยกลับมาแต่งตัว ค่อยกลับมาสวยอีกทีอะไรเงี้ยลุกขึ้นมาแล้วก็บอกตัวเองว่าเราไม่รอผอมละแต่ว่าเราจะสวยตั้งแต่วันนี้ ก็คือเริ่มกลับมาแต่งตัวเริ่มกลับมาใส่ชุดเก่าๆบ้างทำให้ตัวเองแบบดู fresh ขึ้นมาดูสดชื่นขึ้น มีความสุขกับการใช้ชีวิตมากขึ้นนะไม่อยากให้ตัวเองรู้สึกโทรมอะไรแบบนี้ รูปสุดท้ายนะคะ ก็เป็นผู้หญิงที่นั่งทำงานอยู่เนาะเราจะเป็นคนที่อยากตื่นมาทำงานทุกวันแบบตื่นมาเราเอ้ยมีความสุขกับการทำงานอะไรเงี้ยซึ่งพักก็ใช้วิธีช่วยหลาย ๆ อย่างนะ journal ตอนเช้าประมาณ 5 นาที แล้วก็จัดตารางงานอะไรให้มันดีๆรู้สึกว่าปีนี้ตัวเราได้เปลี่ยนแปลงในทัศนคติในการทำงานตรงเนี้ยได้ค่อนข้างจะดีกว่าปีก่อนๆเยอะเลย แล้วก็อยากจะ continue สิ่งเหล่านี้ต่อไปนะคะ ฮัลโหลทุกคน วันนี้ก็เป็นวันที่ 2 นะคะ วันนี้พักทำงานเหนื่อยมากเลย แล้วก็แบบกลับบ้านเย็นนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะไม่ทำอะไรแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังชอบเล่นเกมนี้นะ มันชื่อว่า Ooblets อารมณ์แบบ Harvest Moon ผสมกับ Animal Crossing แล้วก็ผสมกับโปเกมอนนะ มีการแบบสะสม monster ด้วยในเห็นป้าที่วิ่งตามอยู่ข้างหลังค่ะ มีแบบสร้างบ้านปลูกผักอะไรอย่างนี้ เพิ่มความสัมพันธ์กับคนในเมืองพัฒนาเมืองอะไรอย่างเงี้ย คือพักชอบเกมสไตล์นี้มากเลย อันนี้ก็สนุกดีนะคะ ใช้ได้เลย ฮัลโหลทุกคน วันนี้เราจะมานวดผ่อนคลายกันนะคะ หลังจากที่พักไม่ได้นวดมาประมาณ 2 ปีแล้ว ตั้งแต่ท้องแล้วก็คลอดลูกให้นมอะไรอย่างงี้มันก็นวดไม่สนุกใช่ไหม อันนี้เป็นแบบครั้งแรกใน รอบ 2 ปีที่เราจะได้มาผ่อนคลายนะคะ วันนี้เรามาที่นี่นะคะ Sense Massage ที่นี่นวดดีมากเลยทุกคน เป็นร้านที่แบบติดใจที่สุดแล้วนะ ในชีวิตการนวด นี่จะมานวดอโรมานะคะ ไปเลยไปไหนมาครับ ไปเล่นน้ำมาเหรอ หนูไปเล่นน้ำมาใช่ไหมว้าย วันนี้พักได้ทำกิจกรรมหนึ่งที่ฮีลใจแล้วก็เป็นการแบบปรับจูนความคิดตัวเองในช่วงกลางปี คือพักไปเจอมาในอินเทอร์เน็ตอะทุกคน คำถามที่เขาบอกคือว่าถ้าสมมติว่าเราจะเลือกทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วเราไม่มีทางที่จะ fail เด็ดขาดอะเราจะเลือกทำอะไร คือไม่มีทางล้มเหลวอะไรเงี้ย แล้วก็เขาให้เราเขียนยาวๆนะทุกคนทำให้เราได้รู้จักกับตัวเองมากขึ้นนะคะ ซึ่งพักก็เขียนไปยาวมากเลยแบบเป็นหน้า A4 หยิบมาแชร์นิดนึงแล้วกันเนาะ ถ้าสมมติว่ามันไม่มีทาง fail อย่างเงี้ยพักก็อยากจะทำธุรกิจของตัวเอง อยากจะทำงานอะไรที่เราสามารถจัดแบ่งเวลาได้เองอะโดยที่ไม่ต้องแบบเข้างานเป็นเวลาอะไรเงี้ย คือเราสามารถตื่นมาแล้วเราตัดสินใจได้ว่าวันนี้เราจะทำอะไร วันนี้เราจะไปไหน เราจะทำงานอะไรตอนไหน แต่คือพักเป็นคนชอบทำงานนะพักจะไม่ได้มีความฝันแบบอยากมีเงินพันล้านแล้วก็อยู่เฉยๆอะไรเงี้ย เพราะว่าถ้าอยู่เฉยๆแล้วพักไม่มีความสุขอะทุกคน พักต้องแบบหาอะไรทำตลอดเวลา แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่เขียนอะก็รู้สึกว่าอยากมี รายได้ที่มาจากหลาย ๆ ทางมากขึ้น เพราะว่าตอนนี้รายได้หลักของเรามันก็มีแค่เงินเดือนอย่างเดียวใช่ปะอยากจะทำงานอะไรที่เราสามารถมีเวลาให้ลูกได้มากกว่านี้ พอรู้สึกว่าวันธรรมดามันเราอยู่ออฟฟิศ 9 to 5 ก็หมดวันแล้วอะได้เล่นกับลูกแค่วันเสาร์อะไรเงี้ย ก็รู้สึกแบบเออมีเวลาให้ลูกหน่อยจัง ก็ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่พักได้ทำไปในวันนี้นะคะ พวกจดไดอารี่ จดอะไรที่ทำให้เราได้คิดอะไรเงี้ย จริงๆมันก็คล้ายๆจด journal นั่นแหละ พวกเซตคำถามพวกนี้ก็สามารถหาตามอินเทอร์เน็ตได้นะทุกคน มันก็จะมีคำถามเชิงอารมณ์แบบจิตวิทยาหน่อยๆ คือเหมือนกับเราไปพบจิตแพทย์อะแต่ว่าเราไม่ต้องไปเสียเงินพบก็ได้ บางทีการตอบคำถามพวกนี้เราก็เขียนออกมาด้วยตัวเองอะมันก็เป็นเหมือนการบำบัดจิตใจไปเลเวลน้อยๆแล้วกัน อาจจะไม่ได้บำบัดอะไรขนาดนั้น แต่ว่าก็อย่างน้อยทำให้เราได้คิดมากขึ้น แล้วก็ได้อยู่กับตัวเองมากขึ้น รู้จักตัวเองมากขึ้นนะคะ
อ่ะเด็ก
ไอ้ทะเลกินน้ำไปด้วย
ๆ ใช่
ควนตลอดเลยลูกจ้า
สนุกไหมครับทะเล <laughs> เก่งมากครับตบมือ
วันนี้นะคะที่ทำงานพักก็ได้จัดตู้ที่ทำงานนะแล้วก็จัดของบนโต๊ะอะไรเงี้ยแล้วก็ที่สำคัญคือจัดไฟล์ในคอมพิวเตอร์นะคะซึ่งตอนนี้พักกำลังเห่อ Notion มากทุกคน Notion ก็เป็นแอปคล้ายๆแอปจดโน้ตแอปหนึ่งแต่ว่าเราจะสามารถ customize วิธีการจดของเราได้แบบตามใจเรามากๆเลย Notion อ่ะมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า Database ทุกคนก็คือเหมือนทำเป็นตารางใช่ปะเดี๋ยวพักจะแนบรูปให้ดูนะพอเรากดเข้าไปในบรรทัด 1 อันมันก็จะเป็นอีกเพจหนึ่งเหมือนเป็นหน้าของใน1บรรทัดของตารางนั้น แล้วในเพจเราก็สามารถ add เพจซ้อนเพจซ้อนเพจซ้อนเพจไปเรื่อยๆได้นะคะ มันก็จะทำให้การจัดระบบข้อมูลต่างๆอ่ะเป็นไปตามความต้องการของเราได้แบบดีมากๆเลยตอนแรกกับพักใช้ Notion กับแค่ข้อมูลส่วนตัวนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ตัดสินใจเอามาใช้กับข้อมูลในที่ทำงานด้วยนะ เพราะรู้สึกว่าวิธีการ search หามันหาได้สะดวกมากๆนะคะ สะดวกกว่าระบบ filing อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นใน Microsoft Computer หรือว่าพวก Google Sheet อะไรพวกนั้นอะคือพอเราเก็บหลายอย่างหลายที่แล้วมันก็จะหาไม่เจอเนาะ ถ้าใครที่อยากจะมา reset ชีวิตเหมือนกันนะคะพักก็แนะนำว่าอย่างแรกเลยนะ อยากให้เราลองจัดอะไรสักอย่างค่ะ จัดบ้านจัดของจัดโต๊ะนะคะ หรือว่าจัดไฟล์ในคอมพิวเตอร์ หรือว่าจัดแอปพลิเคชันในมือถืออะไรอย่างงี้ก็ได้ค่ะ มันจะทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตเราเป็นระเบียบมากขึ้น แล้วก็หลังจากนั้นอ่ะเราจะรู้สึก fresh แล้วก็รู้สึกอยากเริ่มต้นใหม่ อยากจะทำอะไรใหม่ๆมากขึ้นนะคะ แล้วก็ในคลิปนี้นะคะพักก็ได้มีการทำ vision board ได้จด journal แล้วก็ได้ relax ได้ผ่อนคลาย ได้ทำอะไรกับครอบครัวหลายๆอย่างเลย ถ้าใครดูจนถึงตรงนี้แล้วเนี่ยช่วยคอมเมนต์เป็นรูปไลค์แบบนี้ อยากรู้ว่าใครดูจนจบบ้าง ขอบคุณนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พักหน่อยนะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย